The only garbage I see floating out there is his supporters.
ท่าทีของผู้นำสหรัฐแบบนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์จนผู้นำสหรัฐต้องออกมาแก้ตัวพลวันผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ทันเวลาทรัมป์ไม่พลาดที่จะหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาโจมตีไบเดนและแฮร์ริสทันทีระหว่างการเดินสายปราศัยหาเสียงที่รัฐวิสคอนซินซึ่งเป็นสมรภูมิสำคัญครับทรัมป์สวมเสื้อกั๊กสีส้มสะท้อนแสงและเดินขึ้นไปบนรถขนขยะ หลังจากเดินลงมาจากบันไดเครื่องบินที่เมืองกรีนเบย์ในรัฐวิสคอนซินครับอดีตผู้นำสหรัฐประกาศว่าประชาชน 250 ล้านคนไม่ใช่ขยะและคำพูดดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่ไบเดนและแฮร์ริสคิดได้ อย่างชัดเจน
Thank you very much, everybody.
นอกจากนี้ก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ถึงการบริหารงานของรัฐบาล
And I have to begin by saying 250 million Americans are not garbage.
ชุดปัจจุบันเกี่ยวกับการดูแลประชาชนชาวอเมริกันไม่ ต่างจากขยะชิ้นหนึ่งเท่านั้น
Crooked Joe Biden finally said what he and Kamala really think of our supporters. He called them garbage. No way.
All right, everyone. Good afternoon.
แครีนชองเปียโฆษกทำเนียบขาวต้อง ออกมาแก้ต่างประเด็นนี้นะครับว่าไบ
So a couple of things.
เดนไม่ได้มี
So just to clarify, he was not calling Trump supporters garbage, which is why he put out, this is why he wanted to make sure that we put out
เจตนากล่าวหากลุ่มผู้สนับสนุนของทรัมป์ว่าเป็น ขยะ แต่วาทกรรม นี้สื่อถึงคำ พูดที่แสดงความเกลียดชังต่อเปอร์โตริโก
a statement that clarified what he meant and what he was trying to say.
และการลดทอนคุณค่า ของคน เชื้อสายลาติน ในลักษณะ ที่เป็นสิ่งที่ไร้เหตุผลครับด้านแฮร์ริสเองก็พยายามรักษาระยะห่างจากไบเดนในประเด็นนี้ด้วย
And so just want to make
โดยเธอแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการโจมตี คนใดคนหนึ่งจากตัวเลือกทางการเมือง
I strongly disagree with any criticism of people based on who they vote for.
แฮร์ริสก็ลงพื้นที่หาเสียงที่เมืองเมดิสันรัฐวิสคอนซินในวันนี้นะครับแล้วก็เรียกร้องให้กลุ่มผู้สนับสนุนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนื่องจากการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญที่สุดในการกำหนดทิศทางอนาคตของชาวอเมริกันในอีก 4 ปีข้างหน้าครับและชาวอเมริกันทุกคนก็จะสามารถพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของทรัมป์ที่สร้างความแตกแยกความหวาดกลัวตลอด 10 ปีที่ผ่านมาด้วยครับ แล้วทำไมผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐถึงลงพื้นที่ในรัฐวิสคอนซิน รัฐนี้ถือเป็นรัฐสมรภูมิสำคัญอีกรัฐหนึ่งในการเลือกตั้งปีนี้นะครับหลังจากมีสถานะเป็นรัฐสีน้ำเงินเหมือนเพนซิลเวเนียและมิชิแกนแต่การเลือกตั้งเมื่อปี 2016 ได้เปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองหลังจากทรัมป์คว้าชัยชนะเหนือฮิลลารีคลินตันทั้ง 3 รัฐไปได้ ก่อนที่ทั้ง 3 รัฐจะเปลี่ยนกลับมาเป็นสีน้ำเงินอีกครั้งในการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 และการคว้าชัยชนะใน 3 รัฐจึงกลายเป็นเดิมพันสำคัญของแฮร์ริสครับผลสำรวจความเห็นของ CNN วันที่ 23 ถึง 28 ตุลาคมพบว่าแฮร์ริสนำทรัมป์ 48-43 ในมิชิแกน 51-45 ในวิสคอนซิน ส่วนเพนซิลเวเนีย สมรภูมิที่มีคะแนนผู้เลือกตั้งมากที่สุดใน 7 รัฐ ทั้งคู่มีคะแนนเท่ากันร้อยละ 48 ทำให้การแข่งขันคู่คี่สูสีอย่างมากนะครับ น่าสนใจว่าวิวาทะจากวาทกรรมขยะในครั้งนี้จะเป็น October Surprise หรือไม่ แล้วคำว่า October Surprise คืออะไร ติดตามกับอาจารย์ประพีอภิชาติสกุลใน US Election 101 ครับ
October Surprise เนี่ยจริงๆมันก็คือเหตุการณ์ซึ่งอาจจะเป็นเหตุการณ์ทางการเมืองก็ได้ หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ได้ อย่างเช่นอาจจะเป็นเหตุการณ์ภัยธรรมชาติสักอย่างเนี่ยนะคะแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดมันเกิดขึ้นก่อนเดือน 1 เดือนก่อนที่จะมีการเลือกตั้งว่าการเลือกตั้งคือเดือนพฤศจิกายนเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เป็น October Surprise เนี่ยหมายถึงว่าเหตุการณ์นี้อาจจะถ้ามีเกิดขึ้นแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผลของการเลือกตั้งได้ October Surprise จะมีมาตั้งแต่ในปี 1980 ตอนนั้นเป็นประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์แล้วก็เรแกนคำนี้ก็มีใช้มาเรื่อยๆ ฮิลลารีคลินตันเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยก็คือเรื่องอื้อฉาวเรื่องของการใช้อีเมล การใช้อีเมลก็คือจริงๆแล้วถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้อีเมลที่เขาเรียกว่าเป็น state.gov แต่บังเอิญท่านไปใช้อีเมลส่วนตัว แล้วเรื่องนี้ก็คือได้ถูกนำเอาขึ้นมานะคะในช่วงเวลาที่แบบใกล้ๆแล้วเพราะนั้นมันก็เลยทำให้คนรู้สึกถึงความไม่มั่นใจว่าฮิลลารีเนี่ยต้องการทำอะไร คราวนี้เขาก็ไปดูที่โพลจริงๆโพลตอนนั้นเนี่ยฮิลลารีเนี่ยนำแบบทรัมป์อยู่ประมาณเยอะๆพอสมควร หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้คะแนน ห่างกันก็เริ่มห่างกันเหลือนิดเดียวเท่านั้นเอง คือหมายความว่าก็แต่ตรงนี้มันอาจจะเขาก็มองว่าเนี่ยมันคือ October Surprise อย่างหนึ่ง ซึ่งมันมีผลที่ทำให้คนอาจจะไม่มั่นใจสำหรับตัวผู้สมัครคนนั้นนั่นเอง